ครับ ผมช่างสรวงศ์สว่างครับ วันนี้เรามา วิเคราะห์ก่อนซ่อมนะครับ ถอดดูความเสียหายของเครื่องที่จะต้องทำอะไรบ้างนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ส่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ส่งมาแต่เครื่องยนต์นะครับเป็นรุ่น Spark135คาบู ครับ คลัตช์มือ ก็ ตอนนี้ก็ถอดมาแล้วครับ ก็มาดูกันว่ามีอะไรเสียบ้างแล้วก็จะได้รายงานเจ้าของรถด้วยครับ ขั้นแรกก็มาดูช่วงบนกันนะครับช่วงบน ก็เริ่มจาก ลูกสูบ นะครับ ลูกสูบก็มีทำ มีร่องมีอะไรมาด้วยนะครับ คันนี้มาประกอบเครื่องมาร์กแก่มานะครับคันนี้รอยตีปอกมาครับตีปอกมาแต่ก็ ดูแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ใหม่นะครับ ลูกก็เป็นลูกเทียมมาตีปอกมาครับ ให้เจ้าของรถได้ทราบกันนะครับส่วนฝาสูบโอเคนะครับวาล์ว4ตัว นะครับวาล์ว4ตัวใช้ได้หมดครับ ขับตูดวาล์วไม่แตกนะครับไม่เสียนะครับปีกวาล์วก็ดีครับปีกวาล์วครับ ปีกวาล์วดีทั้ง4ตัวเลยนะครับ ปีกวาล์วดีแล้วก็บ่าวาล์วก็โอเคนะครับ แล้วฝาสูบก็ตรงนี้ก็ไม่มีผุกร่อนไม่ต้องล้างหน้าฝาสูบไม่ต้องอะไรเพียงแต่ว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะมีบดวาล์วแล้วก็เปลี่ยนซีลกั้นวาล์วให้ใหม่หมดเลยทั้ง4ตัว นะครับ บดวาล์วใหม่ แล้วก็มีแค่ล้วงฝาสูบพวกนี้ให้ครับตามสไตล์ช่างสอน โล่งวิ่งเรียบนะครับ ส่วนประกอบที่มีมาก็พวกปั๊มน้ำนี่เดี๋ยวต้องทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ ซีลเป็นของเทียมมาตอกไม่มิดด้วยตอกไม่ลง ครับซีลปั๊มน้ำแล้วประเก็นพวกนี้เป็นของเทียมหมดนะครับ ส่วนแคมไม่เป็นไรนะครับแคมดี รอดตัวนะครับแคมดีกระเดื่องดีน็อตตั้งวาล์วไม่เป็นไรไม่แตกนะครับ หัวเทียนก็ใหม่เอี่ยมนะครับส่วนคาบูนี่เดี๋ยวช่างสอนก็จะดูแลให้นะครับ โมดิฟายอะไรให้ใหม่ทำให้ใหม่นะครับไม่ได้โมหรอกครับเปลี่ยนอะไรเนี่ยลูกยางเจ็ตนี่ใช้ซิลิโคนอุดมาเดี๋ยวก็หาของแท้ใส่ได้เลย นะครับ ส่วน ตัวนี้ สะพานโซ่ตัวหน้านี้ก็ใส่กับหลังหันมานะครับ ใส่กับหลังหันมาดีที่ไม่หักนะครับแต่ไม่เป็นไร ยังรอดได้ ตั้ง mark ผิดมานะครับ mark แก่ก่อนวัยนะครับ ก็โอเคก็ ช่วงบนก็เดี๋ยวก็ทำอัปเกรดใหม่นะครับทำฝาสูบใหม่บดวาล์ว อะไรพวกนี้ก็ได้แล้วครับส่วนปั๊มน้ำเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลของแท้ให้แล้วก็เปลี่ยนพวก ประเก็นที่ต้องเป็นประเก็นดำนะครับเป็นประเก็นดำแล้วก็ประเก็นรองสี เขียวๆนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะไปเปื่อยตามทางแล้วจะเดือดร้อนครับแล้วสปริงวาล์วนี่ก็เดี๋ยวจะอัพให้ใหม่เลยอัพสปริงวาล์วให้เป็นสปริงแต่งนี่สปริงเดิมนะครับ แต่ส่วน ช่วงล่างก็ถอดมาดูแล้วครับระบบคลัตช์ก็ โอเคดีนะครับก็รอยเปลี่ยนมาใหม่หมดนะครับก็เดี๋ยวจะ ช่างสอนจะ modify ชามในให้ ครับพวกชามในนี่เดี๋ยวจะมีเจาะรูให้ใหม่ นะครับ เจาะรูระบายน้ำมันให้น้ำมันเข้า นะครับแล้วก็ด้านข้างด้วยครับ ให้น้ำมันไหล แต่ด้านข้างนี่รอยเจาะมาแล้ว ครับรอยก็ modify มาแล้วเหมือนกัน ครับก็มีตำราที่ดีมานะครับแต่ว่าด้านหลังไม่เจาะน้ำมันก็ไม่เข้าครับ น้ำมันไม่เข้าเครื่องนี้มีสกปรกเยอะไปหน่อยนะครับ นี่ครับที่ถ่ายมา ตะแกรงตันแล้วครับอุดตันหมดแล้ว ไส้กรองเป็นเทียมมานะครับโป่งเลย ครับนี่ครับโป่งเลยครับน้ำมันไม่ผ่านละ ครับไส้กรองเป็นของเทียมนะครับ อย่างอื่นนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรมีแต่ว่าเห็นเขาทากาวมาก็เลยถอดรื้อมาดูเลยนะครับเดี๋ยวประเก็นจะเปลี่ยนเอาประเก็นอย่างดีๆใส่ให้นะครับก็ส่วนด้านจานไฟครับ ด้านจานไฟนี่ก็ โอเคนะครับ คงประเก็นไม่ดีอย่างเดียวก็ตรวจเช็คดูแล้วพวกระบบ ปั๊มระบบอะไรก็ได้หมด นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนประเก็นให้ใหม่นะครับจะได้ไม่รกรุงรังนะครับ บินคอยนี่ดูยังสภาพดีอยู่นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมาก นะครับทำช่วงบนแล้วก็เปลี่ยนประเก็นช่วงล่างแล้วไล่เก็บ ความพร้อมนะครับแล้วจะเจาะ modify ชามในคลัตช์ให้ครับ ก็ของเก่าก็เหมือนอัดทาจระบีในชามคลัตช์มา <laughs> เยอะเลย นะครับเดี๋ยวช่างสอนจะจัดให้ใหม่นะครับ ก็ คงมีแค่นี้ครับ ส่วนก้านสูบดีครับก้านสูบไม่เสียครับก้านสูบยังตึงครับยังนิ่งอยู่ครับยังแน่นไม่เป็นไรนะครับก้านสูบไม่เป็นไร ครับปลอดภัยครับ ก็ เป็นอันว่าเครื่องจากเพชรบูรณ์วันนี้ก็ถอดวิเคราะห์แล้วนะครับ เดี๋ยว ไว้พบกันอีกครั้งหนึ่งก็ช่วงประกอบเครื่องเสร็จนะครับแล้วก็จะหารถ test ให้ตอนนี้รถก็มีแล้ว ทำเตรียมไว้ test นะครับรุ่นคาบูก็มีมาคันหนึ่งนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับจอดอยู่ครับ เดี๋ยวก็จะ ได้เอา เฟรมชุดนั้นขึ้น test ให้ นะครับ สำหรับช่วงนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้มารีวิวกับ เครื่อง ที่ส่งมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ใช้นามใน Facebook ว่าคุณท็อปแลนด์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ยกเครื่องขึ้น test นะครับ แล้วก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกยกลงถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วส่งกลับ ภูมิลำเนาเพชรบูรณ์นะครับ ครับก็ คันนี้ ก็ทำช่วงบนนะครับเป็นเสื้อลูก R15 เสื้อ M slash นะครับ R15 ตัวใหม่ล่าสุดตัวเก่าแต่ว่ารุ่นสุดท้ายนะครับ ก็ทำให้เสื้อลูกนะครับแล้วก็เปลี่ยนสปริงวาล์ว ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มีซ่อมคาบูให้คาบูก็ซ่อมเปลี่ยนลูกยางเจ็ตให้ ครับ แล้วก็มี modify ทำในคลัตช์ให้ด้วยเปลี่ยนประเก็นฝาครอบคลัตช์ฝาครอบจานไฟที่มาแบบแย่ๆก็เปลี่ยนให้หมดครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็แต่หัวเทียนก็ไม่ได้เปลี่ยนหัวเทียนมาสภาพดีครับซ่อมคาบูเปลี่ยนลูกยางเจ็ตนะครับ และพร้อมทั้ง ประเก็นด้านซ้าย นะครับประเก็นด้านซ้ายจานไฟอะไรพวกนี้ทำใหม่หมดนะครับพร้อมทั้งตัวเร่งโซ่เราลิ้นก็เป็นแบบปรับมือนะครับอันนี้เป็นเสื้อรุ่นใหม่นะครับแข็งแรงกว่าเสื้อรุ่นเก่านะครับไม่เหมือน Spark นะครับเป็น R15 รุ่นเก่าแต่ว่าสุดท้ายครับ ตัวเก่ารุ่นสุดท้าย ก็ปั๊มน้ำก็ทำให้ใหม่หมดครับเปลี่ยนซีลลูกปืน O-ring เปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ เหมือนที่ในรูปที่ลงให้ดูครับ และตอนนี้ก็ test แล้วครับหม้อน้ำใส่ test ลองติดเครื่องเครื่องเงียบกริบครับฟังเสียงดูนะครับ ฟังเสียงนะครับโชว์เลย เครื่องยนต์ติดแล้วครับ เครื่องยนต์ติดแล้วครับจะมีเสียงช็อตๆก็คือว่าไม่ต้องใส่กรองอากาศนะครับไม่ได้ใส่กรอง เพราะว่าเดี๋ยวจะยกลงติดเครื่องแล้วก็ test น้ำมันเครื่องปั๊มตัวข้างหน้านี้นะครับ test ดูครับซีล ในฝาครอบคลัตช์ตรงนี้ตรงหัวข้อเหวี่ยงก็เปลี่ยนให้นะครับ ถ้าซีลตัวนี้ขาดรั่วนะครับ แล้วถ้าหากไม่เปลี่ยนถ้าสอบไม่เปลี่ยนแล้วน้ำมันจะ ไม่ปั๊มขึ้นข้างบนนะครับเจอมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเครื่องเงียบกริบครับเสียงช็อตๆที่เสียงคาบูครับ คาบูครับ นี่ครับ R15 ครับ หวังว่าขายน้ำมันเครื่องดีๆแล้วก็จะได้ไปใช้สักเป็นแสนกิโลนะครับเพราะของคุณวิรัตก็ใช้ได้แสนกว่าโล R15 นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆดูแลให้ดีๆอย่าปล่อยไว้นานนะครับก็สามารถใช้ได้ดีๆครับเป็นเครื่องเป็นเสื้อสูทแดซินนะครับเสื้อลูกแดซิน ครับตอนนี้ก็ ส่งกันมาเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งกลับแล้วครับ เดี๋ยวยกลงถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องใหม่ให้ไปนะครับให้ไปเติมเองเพราะว่าเวลาขนไปนี่ ทางขนส่งเขาไม่ยอมนะครับเราต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกครับนี่ครับยังมีเครื่องมาอีกหลายเครื่องเดี๋ยวต้องทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยว พรุ่งนี้ส่งเสร็จก็จะต้องทำต่อไปอีกครับมีรถรออยู่อีกหลายคันครับ ก็ เป็นนั้นว่าจบคลิปวิดีโอนะครับสำหรับ Spark135คาบูครัชมือนะครับคันนี้ของคุณท็อปแลนด์จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ก็รอรับได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งให้แล้วครับครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่างสรวงศ์สว่าง กับแนวทางใหม่นะครับไม่ต้องส่งตัวรถส่งเฉพาะเครื่องมาได้เลยนะครับ ช่างสอนจัดให้ทำให้เพราะว่าเรามีเฟรมตัวอย่าง สำหรับเอาไว้ test อีกสองเฟรมนะครับ ทั้งหัวฉีดและคาบูนะครับเรามีให้ test สำหรับ ท่านที่ส่งเครื่องมานะครับ ก็ ทำดีที่สุดครับแล้วก็ส่งกลับนะครับจะได้ไปใช้อย่างดีครับทำที่ไหนไม่ถูกใจนึกถึงช่างสรวงศ์สว่างขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสรวงศ์สว่าง